สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AJ Man Channel ครับวันนี้เฮาซิมาตามติดชีวิตน้องบัวขาวนะครับ <laughs> บ่มีอย่างดอกครับพี่น้อง มารับแม่นะครับ อยู่โขกเนาะแต่พอแต่เอารถปิกอัพมาครับ วันนี้มารถซาเล้งก็เลยเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า บรรยากาศอยู่บ้านมันเป็นแนวไหนเลยครับ นี่นะครับอยู่บ้าน อันนี้เขาเอิ้นว่าอยู่ค่ำนะครับ ค่ำ ถ้าสร้างสมัยเกมมันก็สิมีสร้างนะครับ อันนี้เป็นค่ำลิงก็คือลิงหลายเนาะ แต่ก็อันนี้ก็ค่อยนะครับ บ้านผมสิเอิ้นพวกนี้ว่าโคกนะครับเป็นโคก อันนี้ก็คือทางเมื่อจากโคกนะครับสิเมื่อบาน แม่ต้องเท่าล้น เกือบหล่น <laughs> เดี๋ยวได้พี่น้อง เกือบยี่เตี้ยหล่นนะฮะ เราก็จะสตาร์ทรถก่อน แฟนไป นี่ครับ บรรยากาศยามแรงๆน้ำท่วมเมดครับ ก็เลยแบบบ่เหลืออหย่างเลย อ่ะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะครับ นี่ก็คือเป็นวิถีชีวิตเลย แบบบ้านๆเลย อันนี้นาเบาผม พ่อใหญ่เฮีย
หยังเดียว
กล้วยครับ แหมบ่เป็นสร้างเลยครับอันนี้ ควายนะฮะ เพิ่นกำลังไล่ควายกลับบ้าน แป๊บ ฮะ ถ่ายไปใส่ <laughs> งามบ่ครับ ผู้ใดมักเลี้ยงควายก็มาเด้อ ไปกลับบ้านกันทีนี้ แอะแอะแอะบอกนี้หน่อยแล่นแล่นแล่นเอา โอ้ อันนี้เป็นเถียงวัดนะครับ สมัยตะกี้อยู่นี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นวัดนะครับป่าฝั่งซ้ายมือผมนี่ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นวัดมันก็เลยมีเถียงมี หัวนะครับอ้อมไว้ แต่ตอนนี้เพิ่นตั้งวัดอยู่ไกลๆบ้านครับก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดอยู่นี่ ไป ยายเตี่ยยายวัดเอาสิ่งนะครับ Hi everyone แม่ยังโมโหสิยังกินเลยนี่ ไม่รู้ บัวขาว เย้ยอย่างเท่ อันนี้ก็สิฮอดบ้านแล้วเด้อครับ สิฮอดบ้านแล้วพี่น้อง กล่องสั่นเลยครับ เดี๋ยวสิไปซื้อใหม่กันสั่นอยู่ ให้เงินเดือนออกก่อน ชันชันชัน สั่นมาก ข้างหน้าเป็นของงัวผมนะครับ นี่ของงัวผม กล้วยมาขึ้นรถ เฉาก๊วย ขึ้นรถเร็วเร็วเร็ว นี่ไปกลับบ้าน งัวของเอื่อย กลับบ้านกันครับ นี่บ้านน้องบอมแบมครับ บ้านน้องบอม เราจะกลับบ้านกัน ซอยบ้านผมนี่โคตรหน่อยเลยครับ แต่เพิ่งจะเห็นหัวเขามาติดทางต้นไม้กับว่าตาต่อ บ่ทนแต่สิจมน้ำ ถึงบ้านแล้วครับ นี่บ้านผมครับ ไปส่งยายวัดก่อน
โลกกัน
จะเป็นขนกันค่ะ อีการเก่งเว้ยโอ้กวยลง
เปิดดากออก
เพิ่นบ่ได้เอามาเอาพริกบ่
บ่ เอาเอ้ยมาตาก
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำหรับเด้อครับ ร่างกายที่แข็งแรงลำลำรวยถึงหวยในหวยตัวใดก็อย่าลืมบอกหลานเนาะ
ครับผมครับ ครับครับผมครับผมครับผม
มันจะเสียรวยไปในกันเด้อยายเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อลำลำรวยๆเด้อยายเด้
ครับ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 ผม
ออยู่ยักร้อย 200 ปีมันเด้อยาย
ครับผมสาธุ
สาธุ
ลูกหลานก็อยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บใหญ่ๆความไข้ใหญ่มีแต่ความสุขเด้อทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยถึงหัวใจแล้วมันก็เงินให้ไปเจ้าเป็นงานตัวไปให้เป็นไงเป็นตู้เด้อบักหลาเอ้ย
สาธุยายมันเป็นมันใหญ่แห้งเลยนะ
อืม
มันเป็นใหญ่เป็นโตเลย
บ่ไง
มันใหญ่เดี๋ยว อย่าอวยพรเราใหญ่เป็นคนใหญ่คนโตมันใหญ่แห้งใหญ่
บ่ก็ว่าจะให้ใจลงใจลงมันก็บ่ก็บ่ดีเนาะ
เนาะไม่ใหญ่
มันก็บ่ดีตัว
มันบ่ดี
ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับสาธุให้ได้จัก3-4ใบเด้อบักหลาให้เลี้ยงแม่ยายนำเด้อ
หลายๆใบได้ยายเลยสาธุ สาธุสิมาเลี้ยงไม่ยายอยู่นี่แหละ
ให้ดูแลแม่ยายนำดูแลแม่ยายนำ
โอเคครับ
ให้แม่ยายได้พึ่งพาอาศัย
เอาอ้วนไม่ใส่อ้วนขึ้นมารถยายนำ
เดี๋ยวก็สิรถอยู่
สิรถอยู่
ให้แม่ยายได้พึ่งพาอาศัย
เขาซื้อมาแล้วนะเขาซื้อมาแล้ว
ว่า
อาศัยลูกอาศัยหลานนั่นล่ะ
จ้า
เอ็งก็ให้ใจเรื่องเรื่องเก่างานเด้
สาธุจ้า
อ เอาบักอุ้มไปงำเด้อ
จ้า
ดูแลกัน
ยายสายกับภาพโอ้ไปเห็นหนาไหมมา